ยพ่อสเตฟาน โอ้โหชุบแป้งทอดมาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับไหนดิ
สวัสดีครับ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 โอ้แม่คนสวยวันนี้จะไปเที่ยวไหนกันดีจะไปเที่ยวเต้นตั้นเวทเกตหรือไปสยามสแควร์สวนลุมแหล่งแท้ความบันเทิง
เฮ้ยโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ ดังๆ ของดังร้องดังๆหน่อยทีนี้
หวัดดีครับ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 โอ้แม่คนสวยวันนี้จะไปเที่ยวไหนกันดี
โอ้แม่คนสวย
จะไปเซ็นทรัลเวสเกตหรือไปสยามสแควร์สวนลุมแหล่งแท้ความบันเทิง
เซ็นทรัลเวสเกตด้วยเหรอ แล้วพกอะไรมาเต็มเนี่ย ระวังมันลั่นใส่นะ แล้วไม่ได้ลั่นธรรมดานะรันมานี่ มานี่ก่อน โอ้โหนี่ นี่มานี่มานี่มานี่
นี่ผมได้นี่แล้ว
นี่นี่มาเลยนะเอกคุงกีตาร์ฟืนใช่ไหม
จริงๆมันเป็น
มันเป็นอะไร
กีตาร์ของเซนต์จูปิเตอร์
ของใครนะ
ที่เป็นที่มีถ้ามีคาถาพอดนี่ที่ผมเจอในกีตาร์
กีตาร์ของใคร
ข่อย
ไม่กีตาร์ของใครเขาเกี่ยวของใคร
เซนต์จูปิเตอร์
เซนต์จูปิเตอร์
นี่ครับแบบนี่ไง
เซนต์จูปิเตอร์มันใช้กีตาร์เหรอ
นี่ไง
ไหนอันนี้เหรอ
กีตาร์ ในเซเลอร์มูน
อ่ะขอสักเพลง
เพลงทูบีต้องเพลงเซเลอร์มูนเซเลอร์มูน
ขอสักเพลง ใช้ปากทำเสียง
ไปเนี่ย
ใช้มือดีดกีตาร์แต่ใช้ปากทำเสียง
ปากทำเสียงเหรอ ไม่ต้องร้องอ่ะ
ไม่ต้องร้องใช้ปากทำเสียงกีตาร์
ไม่ต้องร้องอ่ะ ไม่ต้องร้อง
อ้าว นี่มันเฮียนัทนี่
เล่นได้เล่นได้อันนี้จะ
<laughs> สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยังเอ้ยกีตาร์ rockstar ด้วยไง
อันนี้ด้วยเนี่ยกีตาร์นี่ไงสายเดียวกันไง
ถูกต้องครับ
ใช่มาเล่น
เฮียคิดได้ไงวะเนี่ย
พุงพุง เทสดิพุงเค้กดิ
ไอ้นั่นเขาเรียกเคียร์ไม่ใช่ดีด
เดี๋ยวผมก็
ไอ้ของดีดไอ้ของดีดดีของเฮีย
อ่า อย่างนี้ได้
ได้
ได้ได้อันนี้ได้
ได้
เดี๋ยวผมทำแข่งขัดดีกว่า อันนี้คืออันนี้ของเชียงรายคิดถึงประมาณ
นี่พกของอย่างนะ ระวังลั่นนะ
เอาแล้วทำไมอ่ะแล้วไม่ต้องขนาดนี้
เฮ้ย ระวังมันจะรัดลั่นนะเนี่ย
เดี๋ยวไม่อันนี้มันนั่นแล้วก็
ไม่ได้ถ้าชักอันนี้ออกกางเกงหลุด
นี่หมาแท้นะ
นะ
ถามว่า
ไว้ขัดกางเกงไงให้กางเกงมันแน่นขึ้น
ท่าน ผู้กองว่าเชียงตกเนี่ยเขาว่าทำได้นะ
ผู้กองค้นเลยค้น
คนได้
คนได้ไหมเนี่ย
ได้
อ่ะยืน
เชียงตกเนี่ย
เย็นเย็น
ให้ผู้กองค้น
สมภารนงเขาอยู่ในหลุมศพ
สมภารนงอยู่ไหน
พันนงอยู่ไหน
สมภาร อยู่เชียงตกฮะ
อยู่เชียงไหนนะ
เชียงตกอันนั้นเชียงกก
แขนนี่
โอเคยกขาทำไง
ผมจำแกได้
หมุน
ทันนัตยาได้
หมุน
หมุนอ่ะละเดี๋ยวผู้กองค้นละ
คุณพ่อเอกสมพงษ์จะตีเขาเข้าใจแล้ว
ไหนก้มหลังดิก้มไป
<laughs> อย่าโดนฝีแตก
ผมไปเกี่ยวกับว่าให้ทำลายลูกยากูแก้ครับ
สีใจดี
เออ
ลูกยาต้องทำลายทิ้งครับลูกยา
เออ
อาบน้ำแล้วใช่ไหมแสดงว่าอาบน้ำแล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้
อาบน้ำยัง
แล้วเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์ที่
สภาพนี้ถ้า
สภาพนี้อาบน้ำยัง
ไม่
แล้ว
สภาพนี้ถ้ายังไม่ได้อาบนะแสดงว่าเพิ่งทำปูนมา
อาจารย์ฟื้นขึ้นมาถูกต้องแล้วล่ะ
ได้
เพราะถ้าอย่างอาจารย์น่าจะฟื้น
เพิ่งฉาบปูนมาเลย
เพราะอะไรจากอาจารย์น่าจะฟื้นคล้ายๆของโกตั้ม
ของโกตั้ม
โกอะไรนะ
ท่านตั้มเขาฟื้นมาในห้องนั้นเขาให้เตะถัง
เอาจำได้ด้วยเหรอ
เอาดิเอาสักหนึ่งเพลง
นี่แหละ ถ้า
เออเออ
เอาไป
เดี๋ยวเฮียเล่นด้วยเอาคนละอ่ะดีคนละท่อน
ถูกต้องอ่ะผมเป็น
อ่ะ
ดึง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 
ผมจำอาจารย์ได้นะ
จานอะไร
จำได้
ที่ว่าเกี่ยวกับเกาหลีใต้อาจารย์ต้องรู้นะที่เมียนมาที่เกาหลีใต้
อ๋อเคยเจอที่เกาหลีใต้
ตั้งแต่เกาหลีใต้ยึด
โอ้ยังจำได้อยู่ว่าเราเจอกันวันนั้นน่ะ
จำได้ผมเรียนมอทอเจอท่านเขาว่าด้วยเรื่องเกาหลีใต้
เหรอเอาแล้วยังจำได้เนี่ย
เนี่ยผมต้อง
มันเป็นเรื่องของ50-60 ปีที่แล้วนะ
ใช่มันตรงกันเลย
ใช่ไหม
เมื่อโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดมันทำให้ญี่ปุ่นมีสัตว์กลายพันธุ์ที่ว่า
ตรงกันไหม
จริงดิ
ที่ผมว่าใช่
เออเออเออดูท่าทาง
ไอตัวนั่นสองตัวให้อาจารย์
โอ้โหนี่ขนาดเราไม่ได้เจอกันมาตั้ง50-60 ปีแล้วยังจำได้อะ
จำได้ หากถ้าว่าเขา ทำลายได้โดยทำพื้นอย่างได้อย่างที่ท่านรู้
อืม
แล้วมันจะจบไปสองตัวนะเกี่ยวกับอมชินลิเกียว
ตัวอะไรนะตัวอะไร
มันเป็นลูกชายฝาแฝดอมชินลิเกียว
ของใครนะ
ลูกชายใคร
ลูกชายฝาแฝดของอมชินลิเกียวซึ่งไอตัว
โอ้
อมชิลิเกียว
คาบุกิ ในเครื่อง
มันอยู่
ไหน
ซูเปอร์แฟมิคอม
ญี่ปุ่น
อีกทีดิอมอะไรนะ
อมชินลิเกียวเนี่ย
ไหนลองบอกกล้องดิ
ในเนี่ยอมชินลิเกียว
มันคือใคร
มันคือไอคาบุกิแมะ โทล่าไป
โอ้โหไอ้เหี้ยผมก็
เฮียอย่าถามเดี๋ยวไปใหญ่โตเดี๋ยวตามไม่ทัน
เนี่ย ไม่ผมพูดเรื่องจริงเนี่ย
ก็ไม่ได้ว่าโกหกแต่ถามว่าเอกคุงไปชื่ออะไรทีนะ
รู้
มันชื่อคุราเมกิ
อ้าวชื่อหายเปลี่ยนละ
คาบุกิเนี่ย
อ่ะเปลี่ยน
ชื่อมันเรียกชื่อมันเป็นสองชื่อไงเขา
บอกแล้วอย่าถามเยอะ
สองชื่อ
ใช้ชื่อ
อ๋อชื่อแรกชื่อ
อ๋อ
คุราเมกิ และโทรามารู
อืม
อ้าวมาอีก
ได้ชื่อ
คาบุกิ
อ่าคาบุกิ
โทรามารูโกริโก
แล้วเอกคุงคือใครเอกคุงคือใคร
จูอึนมันเป็นกระเทยเท่า
กระเทยเท่า
ที่ มันตัวสูงอ่ะที่มันอย่างเงี้ย
ที่มันทำอะไรนะ
ที่มันท่าเนี้ยผมเคยเล่นเครื่อง
เดี๋ยว
อ๋อ
ซูเปอร์แฟมิคอม
ดูท่าทางมันทำท่าไงนะ
ตั้งแต่ตลาดสุเทวัน
ไหนทำท่าไงทำท่าไง
ต้องเอาตัวนี้หมุนให้มันล่อ
ได้หันไปทางนู้น
มันฟังผมพูดรู้เรื่อง ผม
ไม่ใช่อวดจะว่าไอ้เหี้ยอวด
ไม่
มีอยู่ตรงกระแบะเนี่ยอวดที่หายเลย
คือมันฟังภาษาญี่ปุ่นรู้เรื่อง
พี่เขาฟังรู้เรื่องเขาอยู่เกาหลี
คือเกาหลีซาฮัน
เขาอยู่เกาหลีมาเขาฟังญี่ปุ่นรู้เรื่อง
โยนั้นเนี่ยแต่มันฟังภาษาญี่ปุ่นรู้เรื่อง
รู้เนี่ยเขาอยู่เกาหลีมา
ผมบอกมันว่า
มันชื่ออะไร
มันชื่อ ชื่อมันนะฮะ จ่าเคยเห็นในเครื่องซูเปอร์แฟมิคอมเนี่ยมันหลุดมา
อย่าถามจี้มาเดี๋ยวนึกไม่ทัน
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับท่าน
ก็มันชื่อว่า คาบูจิเกะคาบูจิเสะเอียงก็ได้
อันไหนชื่ออะไรนะอีกทีดิ
คาบูจิเกะคาบูจิเสะ คาบุกิโทรามารูโกริโกชูอึน
มึงก็ไปได้นะเอก
มัน ใช่ เพราะ
มันเป็นน้องของอะไรนะเอกคุง
ที่ร้าน
มันเป็นของน้องเป็นชื่ออะไรนะเอกคุง
มันเป็นฝาแฝดที่มันตัวสูงอ่ะ
อ่าอ่า
นี่ไงมันงัดขึ้นมาเนี่ยชัดแล้ว
เออเออ
มันเคยมาเมื่อ5 กว่าปีที่แล้ว ถ้าอย่างอาจารย์ฟื้นก็ดี
เออ
ที่งานที่เชียงตกเนี่ยที่เขาให้ขึ้นมาเนี่ยที่รายการอาจารย์รู้อ่ะ
เออ เออ เออ
ที่เขาให้หาใต้ดินได้ตัวนี้หาได้
หาใคร
หาวัตถุใต้ดินน่ะ
หาเสือใต้ดิน
เกี่ยวกับที่ทัพบกเขามีไอ้เครื่องตรวจจับระเบิดที่ไม่ได้เรื่อง
อ่าฮะ
เกี่ยวทบถ้าท่านทรผมทำได้หมดเลย
อ่า
ไหน
ตั้งแต่กองพันเนี่ย
มีรอยสักตรงไหน
ผมมีที่รูปพรรณสันฐานที่รู้เนี่ย
นี่รอยสักนี่
ที่ไปสมัครกับหมวดโจ้ใช่
รอยเดียวเสียวเลยทั่ว
โชว์ชิบหายเลยเหี้ยซอยเดียวไอ้
ถ้า
รอยเดียวเนี่ยนะ
ซอยน้ำ ท่านถ้า ท่านพ่ออยู่ซอยน้ำแข็งผมว่าใช่ไอ้ต้าบูลรับรู้เรื่องนะ
ใช่ ทำไมมาอยู่โรงแข็งแล้ว ท่านพ่ออยู่
อ้าวไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นอีกอะ
ซอยโรงแข็งไง
เฮ้ย มันเกี่ยวกับว่า
นี่มึงถามจริงเอกคุงอาบน้ำยัง
ที่ได้ แล้วครับ
ไม่อาบน้ำยัง
ฮะ
อาบน้ำหรือยัง
แล้วครับ
อะไรถามว่าอาบน้ำหรือยัง
แล้วครับ
อ๋อแล้วแล้ว
แล้วครับ
แล้วแล้วแล้ว
อ๋อแล้ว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 อย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว อาบน้ำแล้ว เนี่ยคืออันนั้นว่าวัยรุ่นนากาเดนสุเตมิเตไตไต
เออ
ผมเห็นพยาน
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้กูนะไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
พยานโชคดี
โชคดี
สวัสดี
ท่านตั้งทำพื้นทำมือดอยถ้าทัพเรือต้องทำได้
อ่า
ยิงมันเลย ไอ้โซไม่ติดนะของฝรั่งเศสเตรียมยิงเลย
เหรอ
มันไปทางนู้น
เหรอ
ที่เหลือกลายพันธุ์แล้ว
อืม
ทำลายเลย
โอเคไปตามเฮียไป
เยอะเหลือเกิน
ไปตามเฮียไป
มันอย่างนี้เลยไหม
อ่าไปตามเฮียไปนะ
ไม่นาน
ไม่จบไม่จบยังไม่จบ <laughs> เออเออ <laughs>